โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ FirstDerick Chanel กับผมเฟิร์สนะ ในเกม Minecraft กับโปรเจกต์ Last Hope Rider นั่นเองนะครับผม โดยที่ part นี้ก็ part ที่ 6 แล้วนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปใน part 5 นะครับว่า part นี้เราจะมาทำไกมุกันนะครับ ไรเดอร์ที่แปลงร่างด้วย rock seed ผลไม้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ เราจะมาทำไกมุกัน ตามคำสัญญานะครับ แต่ก่อนอื่นขอเคลียร์ไอ้พวก ซอมบี้อะไรเรียบร้อยกัน เดี๋ยวขอ sleep mode แป๊บนึง ก็เดี๋ยวเราจะไปป่าเฮลเฮมนะครับ เอาจริงๆถามว่าใช่เฮลเฮมไหมก็ มันก็ไม่เชิงว่าใช่หรอก มันก็เป็นป่าของเฮลเฮมแหละ คือเรียกไงดีมันเป็นป่าของ Minecraft นะครับ แต่ว่าไอ้ป่า พวกพืชอะไรต่างๆของเฮลเฮมมัน ไอ้แพร่กระจายผ่าน รอยแยกนะครับ เข้ามาที่โลกของเราก็คือรอยแยกนั้นเรียกว่าแคกนั่นเอง ที่ผมจำได้เพราะผมเพิ่งดู ไกมุมาสดๆเลย ร้อนๆนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลาไปเฮลเฮมกัน เฮลเฮมนะครับ ก็จะเหมือนป่า forest ปกตินี่แหละ แต่สีมันจะเข้มเหมือน jungle ผสมกับ dark forest นะครับ ซึ่งเนี่ยแหละ ดูในแผนที่นะ อันนี้คือป่าธรรมดานะครับ ที่ผมทำเมาส์อยู่เนี่ย ส่วนไอ้เข้มๆเนี่ยคือ dark forest ยังไม่เข้มเท่านี้เลย เข้มขนาดนี้ก็เฮลเฮมนั่นแหละ อันนี้คือเฮลเฮมนะครับ อันนี้คือ jungle ดู jungle ยังเข้มไม่เท่าเฮลเฮมเลย อันนี้ก็จะเป็นของเฮลเฮมนะครับ ไอ้รอยแยกตรงนู้นคือแคก เดี๋ยวผมพาไปดูเลยแล้วกัน อุ้ยหวัดดีอัง พามาดูน่าจะง่ายกว่า ชุดจะพังแล้วป่ะเนี่ย ใช่ โดนตีได้อีก19ครั้งก็พังแล้วเนี่ย นี้จะพามาดูนะครับ มันจะเป็น ของที่เก็บง่ายที่สุดละสำหรับไกมุอะนะ ถ้าเจอเฮลเฮมคือเก็บง่ายละ อุ้ยนั่นอินเวสอันนี้คือแคกนะครับ ที่เห็นอยู่เนี่ย ที่เป็นเหมือนซิปอ่ะ อันนั้นคือแคก ส่วนไอ้พวกที่ตามผมมาคืออินเวส นะครับ ก็จะเป็น พวกเหมือนแบบ สิ่งมีชีวิตต่างๆที่อาศัยอยู่ในป่าแต่ไปกินผลไม้เข้าอ่ะ ไปกินพวก rock seed เข้านะครับ ก็คือไอ้พวกผลไม้ที่อยู่ตามต้นนั่นแหละ ซึ่งแน่นอนว่าผลไม้มันก็ต้องมี เยอะอยู่แล้ว นะครับ ก็อันนี้ ฮิมาวาริ rock seed นะครับ ถามว่า rock seed พวกนี้ได้จาก invade อย่างเดียวไหมไม่นะครับ เพราะว่ามันจะมีเถาวัลย์แบบนี้ด้วย อันนี้คือเถาวัลย์ธรรมดานะครับ ถ้าตีก็ไม่ได้อะไร แต่อันนี้คือเถาวัลย์แบบพิเศษของป่าเฮลเฮมนะครับ ตีแล้วมันจะได้เป็นในนั่น rock seed ต่างๆมา ปั๊บ อันนี้เป็น พายสับปะรด อร่อยเลย เป็นสับปะรดนะครับ อันนี้เมลอน แต่ที่เราหามันเป็นส้มไง banana อันนี้กล้วยของบารอนนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้มี spoil ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ยนี่ไงได้ส้มแล้ว อิจิโกะกับ orange orange อิจิโกะ ล็อกออน มันก็มีเยอะอะ พวก rock seed อะ โอ้ อันนี้ก็ของดีฮะ ซากุระเฮอริเคน rock seed ไอซากุระเฮอริเคน rock seed มันจะเป็นไอ้นั่น มอไซค์นะครับ อันนี้กีวีปะ ดอนกุริดอนกุรินี่ลูกโอ๊ก ลูกสน mango invade อีกแล้ว ตั้งแต่มีอาวุธนี้ผมก็ ไม่ค่อยจะกลัวเท่าไหร่ เว้นแต่ว่า ชุดผมจะพัง มาอีกตัวแล้ว invade invade มันมีหลายสีนะ เดี๋ยวขอขึ้นไปอธิบายบนต้นไม้ก่อนแล้วกัน ก็คือมันจะมี invade นะครับ หลายรูปแบบ แล้วก็จะมีพวก invade ที่มีสติปัญญาเขาเรียกกันว่า overlord นะครับ ก็จะเป็นเจ้าของป่า แต่มันไม่ได้อยู่ในนี้หรอกมั้ง จำได้ว่ามันต้องผ่านแคกไปก่อน ก็คือผ่านรอยแยกถึงจะเจอ คุรุมินี่อะไรไม่รู้ แวว เนี่ยมันออกมาจากแคกนะครับ แล้วพวกเนี้ยคือมันเหมือน spawn ออกมาจากแคกเนี่ย อันนี้คือแคกนะครับ ถ้าเดินเข้าไปเราก็จะไปโผล่ป่าเฮลเฮม นั่นเอง อันนี้พืชของเฮลเฮมโดยเฉพาะ นะครับ จะไม่มีเกิด biome อื่นนะ ไอ้พืชแบบนี้ เฮ้ย องุ่น มันจะเกิดเฉพาะของที่มีเฮลเฮม นะครับ ซึ่งตอนนี้เราอยู่ที่มีเฮลเฮมนะครับ แต่นะครับอะไรเยอะแยะ สรุปง่ายๆ พืชพวกนี้จะมีแค่ป่า ไบโอมนี้เท่านั้น กับใน เฮลเฮม ก็คือในโลกหลังแคกนะครับ หลังเราผ่านแคกไปแล้ว ถึงจะมี ผมต้องเก็บฮิมาวาริ Rock Seed เยอะๆ เพราะว่า มันจำเป็นนะครับในการ craft เข็มขัดแล้วก็ชุดของไกมุ อะไรในกีวี Rock Seed เข้ามา ผมอยากได้ไอ้พวกที่มันเป็นโซดา Rock Seed แบบ Orange Energy อะไรเงี้ย ตามเนื้อเรื่องอะนะ แต่ไม่รู้ในนี้มีเปล่า ขนาด The Movie Deno ยังมีเลย ในนี้ต้องมีแล้วแหละ ของแบบแค่นี้เอง อะไรเนี่ย ดูเรียน ทุเรียนอะไร นะ คือภารกิจตอนเนี้ย คือตามหา พวก Invade นะครับ เพื่อที่จะเอา เมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่ เพื่อที่จะเอา ออกมาก่อน ให้เรา มาวารีล็อกซีดล่ะ อาริกาโตะ ปั๊บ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  อันนี้ผมอัดตอนกลางคืนนะเนี่ย มันเลยเงียบหน่อย มีก็แค่เสียงแอร์เนี่ย ฮิมาวาริใช่ไหมเรามาดูกันดีกว่า ฮิมา วารินี่มันจะมีฮิมาวาริ Rock Seed Energy ด้วย นะครับ กับฮิมาวาริธรรมดา ถ้าเป็น Energy มันก็จะ นั่นหน่อย ยกระดับโหดขึ้นไปหน่อย ดาบอันนี้มันตี13นะเนี่ย มาดูฮิมาวาริกันดีกว่า เนี่ย อันนี้ก็คือเข็มขัดมันจะ แบ่งตามตัวเลยนะครับ ซึ่งไรเดอร์ของไกมุเยอะมากเลย เขาจะเรียกว่า Beast Rider ซึ่งไอ้พวก เข็มขัดเนี่ยก็คือตามเนื้อเรื่องนะครับ จะใช้ได้แค่คนเดียวเท่านั้น คือคนที่ใช้เป็นคนแรกนะครับ สมมุติ ผม กับเพื่อนเงี้ย ผมใช้เข็มขัดเป็นคนแรกเงี้ย เพื่อนก็จะใช้ไม่ได้นะ ถึงเพื่อนจะมีเข็มขัดแต่ก็ใส่ไม่ได้นะครับ เพราะมันจะล็อกแบบเหมือนล็อก DNA โดยเฉพาะเลยเงี้ย นะครับ อันนี้คือตามเนื้อเรื่อง มาดู นี่กันดีกว่าอุ้ยมี Rock Seed เดนโอด้วย ที่ผมอยากรู้คือชุดมันใช้เท่าไหร่ เข็มขัด อันนี้ที่หา จะต้องใช้ของพระเอกก็คือ Orange 8 8 อัน เสื้อกางเกง ขาดอีก5อันนะครับ ก็เดี๋ยวลงไปหาเพิ่ม ปุ๊บ ล็อกซีดมันเยอะ เรื่องเนี้ย ที่เนี่ยเยอะด้วย ไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยผมเก็บรัวๆเลย แต่ที่เราต้องหามันไม่ได้มีแค่ล็อกซีดเนี่ยตอนเนี้ย อินเวสอะไรด้วยเนี่ย เนี่ยต้องการเจอเลย มาหมด มา เอาอีก ยิ่งกว่านี้ จะต้องแข็งแกร่งให้มากขึ้นกว่านี้ กางเกง หมวกครบแล้วเนี่ย ครบแล้วแหละ แต่ขออีกสัก หน่อยได้ไหมอ่ะ อินเวสอุ้ยพังกลับบ้านเลยครับ ชุดพัง อะไรพัง เข็มขัดคาบุโตะพังนะฮะ เข็มขัดคาบุโตะ ประเด็น คือมันไม่ได้คราฟยากหรอก เข็มขัดอะ มีปะ ใช่ คือเข็มขัดคาบุโตะมันไม่ได้คราฟยากหรอก เดี๋ยวผมลองดูว่าใช้กับมอดไรเดอร์ได้ปะเอาได้เฮ้ย อ้าว ใช้กับมอดไรเดอร์ได้นี่ ถ้าใช้กับมอดไรเดอร์ได้ก็ดี เพราะว่ามันจะได้ดึงไอ้พวกของที่เรา นั่นได้ไงแบบ ใกล้พังอะแบบเมื่อกี้ นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะคราฟร่วม โอเค ได้แหละ ทำชุดใหม่ต้องไฮเปอร์ใหม่ เดี๋ยวทำชุดไก่มูก่อน หมวก ลำตัว กางเกง และสิ่งสุดท้ายที่ควรมี เข็มขัด ไก่มูปั๊บ นะ ขอป้ายหน่อย มีป้ายไหมครับ มีสติ๊ก ไม้เต็มเลย โอเค เอ้ย ไม่พอ ลืม เอามาอีกก็ได้ เอามาอีก อันนี้ก็เอามา จะได้แบบรวดเดียวเลย ปึ๊บ 6 อันไปเลย โอเค ไก่มูมันเขียนไงนะ ไก่มู GM นะ คาเมน ไรเดอร์ ไก่มุ ปะนา ได้ไก่มูแล้ว เอาจริงๆมันมีพวกของบารอนอะไรอีกนะเนี่ย เยอะ นี่เขาล็อกซีก็จะเต็มแล้วเนี่ย โอ้โห เหลือช่องเดียว เหลือกี่นาทีเนี่ย ใช้เวลา4 นาทีในการทำไก่มุอะนะ ผมรู้สึกว่ามันน้อยไปครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้น part นี้ผมจะทำ Ghost เลยแล้วกัน นะครับ ซึ่ง ทำทีเดียว2ตัวเลยก็น่าจะโออยู่มั้ง Ghost Icon หรือจะทำดีเคทดีลังเลเนี่ย Ghost ก็เท่ดีเคทก็ได้ ดีเคทเอา Ghost ก่อนแล้วกัน ดีเคทไว้ที่หลัง 5 8 ใช้อันนี้ถูกแล้วงั้นนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมต้องไปวิ่งหา ที่เหลืออีกเนี่ย แปะป้ายไว้ก่อนนะ คาเมน ไรเดอร์ กดผิด Ghost Ghost ผิดอีกแล้วเนี่ย Ghost โอเค เท่ากับว่าผมต้องหาไอคอน ซึ่งแน่นอนครับว่าไอคอนหาง่ายมาก แต่ตอนนี้ต้องการเพชรหน่อย part หน้าไปเที่ยวไว้นั่นไหมไป Nether ไหมล่ะ เดี๋ยว part หน้าไป Nether ดีกว่า นะครับ เพราะว่าน่าจะมีแร่อื่นใน Nether ด้วย แล้วก็ ของ Nether ใช่ไหม อาจจะไปเอาของใน Nether ไปผจญนู่นนี่นั่น อะไรเงี้ยนะครับ ปุ๊บ โอเค ผม warp มาที่นี่เพราะว่ามันมีแร่ไรเดอร์เยอะนะครับ อันนี้เป็นถ้ำที่ผมมาเจอไว้นะ ก็คือขุดจนเจออะ แต่ตอนนี้ภารกิจเราคือหา Ghost Icon อ๋อ ดีเคทก็อยู่ คือที่นี่มีไรเดอร์แทบทุกตัวเลย นะครับ ยกเว้นเดนโอนะ นี่ไงของ Ghost ปึ๊บ ข้อดีของ ไอ้คาบุโตะ Hyper Cock Up ก็คือมันโดดสูงเนี่ยแหละ ปุ๊บ บางทีไอ้พวก Ghost Icon เนี้ย มันก็ drop จากไอ้ พวกตัว monster ของ Ghost ด้วยนะครับ รู้สึกจะชื่อแกมมาอะไรเนี่ย โอ้ ได้ของ Ghost ร่างปกติฮะ โฮดินิ เช็คสเปียร์ก็มาเฮ้ย มูซาชิ เอดิสัน นิวตัน ก็คือของโกสมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ พวกเขาเรียกอะไรนะ พวก บุคคลในประวัติศาสตร์นะครับ ก็คือดึงเอาพลังของบุคคลในประวัติศาสตร์มาทำเป็น ไอคอน แล้วก็ใช้เป็นพลังในการต่อสู้นะครับ ไก่อาร์ Memory Heat Memory โอเค คาบูโตะก็นะ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับไรเดอร์ตัวอื่นผมจะยังไม่ทำนะ จะคือทำมาทำแต่ว่าจะทำแค่ของตัวหลักแล้วพวกตัวรองยังไม่ทำ นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องสร้างที่พิเศษไว้ให้กับพวกไรเดอร์ตัวรองด้วย เอาอีกครับทำไมเป็นอะไรกับลาวานักหนาเนี่ย หลาย part แล้วเนี่ย ว่าไปทุก part เลยนะเนี่ย มีเรื่องกับลาวาตลอด หลาย part แล้ว ที่มีเรื่องกับลาวาเนี่ย ขึ้นยังไม่ได้อีกอะ โดดลงลาวาหลาย part แล้วเนี่ย หา ghost icon เอาอีกแล้ว warp ก็ได้ เหนื่อยแล้วเหมือนกัน ดีสุดนิกะโอ้ย โอ้ย โอ้ย ghost icon ghost icon ก็ต้องแร่ของ ghost เฮ้ย เกือบเอาอีกแล้วเกือบตกลาวาแล้วเมื่อกี้ แร่ของ ghost มันจะเด่นมากเลย นี่ไง อันนี้ป่ะของ ghost รู้สึก ใช่แหละ ใช่ใช่แกมมาเนี่ยของ ghost อันนี้ไงของ ghost เนี่ยเต็มเลย ของ ghost มันจะเป็นรูปไอคอน ใครอะ โกเอมอน โอ้ ได้โกเอมอนฮะ ไม่รู้จัก ริวมะ ริวมะ อันนี้ยังพอรู้จักหน่อย คือผมไม่ค่อยได้ ผมยังไม่ได้ดูโกสเลยพูดตามตรง ยังไม่ได้ดูเลยสักตอน อะไรอะ มุกเกนเหรอ มุกเกนไอคอนฮะ ก็คือของโกสเนี่ยผมยังไม่ได้ดูเลยสักตอน นะครับ เพราะตอนนี้ดู โทคอนกับเบนไก เพราะตอนนี้ดูของนั่นอยู่ ไอไกมุอยู่ไง ถ้าดูไกมุจบก็ว่าจะไปดูโกสอยู่ มีโรบินฮูดด้วย แล้วไออันที่ล่วงอะของใคร เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย นายอะของ Zero One บอ เฮ้ย อยู่ดีๆได้บอสเลย อะไรอะ เซซึเมลิเซ อะไรอะ เซซึเม ลิเซเซซึเมลิเซ นี่ น่าจะ ดูอย่างนี้น่าจะไม่ใช่ของ Zero One แล้ว น่าจะเป็นของ เซเบอร์นะ เดี๋ยวดูก่อน Hidden เนี่ย ไอ้ Hidden Metal เนี่ย Hidden Metal นี่ไงของ Zero One หรอ โอเคของ Zero One Zero One ก็ Zero One Enderman ก็ Enderman ต่อไปก็หา Ghost Icon ต้องมองรอบๆอ่ะ อันนี้ของ Decade ของ Decade ก็ไว้ที่หลังนะครับ part หน้าแล้วกันนะ Decade อะ เอาเป็นว่า part หน้า ไรเดอร์ตัวต่อไปที่จะทำคือ Decade นะครับ ตามนี้ เอ้า โอ้นึกว่าจะตก ไกล ยังอุตส่าห์มีมอไซค์อีกเนาะ ไอเราก็อุตส่าห์อัดตอนคืนนะเนี่ย นึกว่าจะไม่มีนะมอไซค์อ่ะ หา Ghost Icon กัน คือจริงๆเห็นแล้วแหละว่าอยู่ด้านบนน่ะ แต่หาทางขึ้นก่อนแป๊บนึงนะ เห็นว่าอยู่ฝั่ง ไหน นู่นป่ะ เดี๋ยวเช็คก่อน ไม่ใช่ฝั่งนี้แน่นอน ชุบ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  นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ ของดีเคทไว้ที่หลังใจเย็นก่อนเอ๊ะ ปุ๊บ นี่ของโกด โกดครบยังวะ ปิ้ว ของใครกันรอบนี้สเปกเตอร์ ครบแล้วป่ะน่าจะครบแล้วแหละ โอ้ยขาดหมวกอีก5อันนะต้องใช้อีก5อัน นะครับ อุ้ยเจ็บนะเนี่ย skeleton คุ้ง อันนี้ก็ตัวใหม่อ่ะ เปิดโทนโอ้ยตัวใหม่อีก ทิ้งขออนุญาตทิ้งนะ อันนี้เหมือนกัน Deck Sector ขอทิ้งนะครับ จำได้ว่ามีอีกไม่ได้มีแค่นี้มั้งรู้สึก นี่อยู่ด้านบน เพลงโอ๊ตนะเนี่ย ต้องร้องเองไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าเกิดเปิดเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ ตัวนั้นเนี่ย Zero One ก็เยอะเกิน ไอตัว monster จะไปหาที่ไหนต่อเนี่ย มันไม่มีแล้วเนี่ย เนี่ยอุ้ยเจ็บ บอ หมายเจ็บ ขอเราใส่ชุดนี้เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ 8 7อ่ะ ขาดอีก2อันเองอ่ะ ขาดแค่2อันก็นั่นแล้ว เกือบแล้วดีเก็บของทัน ไม่งั้นเสียของเลยเนี่ย ขาดอีก2อันนะครับของโค้ดเนี่ย เดี๋ยวผมลองเดินหาดู อันนั้นมันของไฟ ต้องการของโค้ดครับ โอ้เยี่ยมเลย เฮ้ยอย่า มันของบิวไม่ใช่เหรออโน เนบิวล่าไม่รู้เก็บมาก่อน ไอ้ขวดหาง่ายหน่อย ครบยัง นี่อีก2โอ้ขาดอีกอันเดียวขาดเพื่ออะไรเนี่ย ขาดไอคอนอีกอันเดียว มันไม่น่าขาดอะจริงๆ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมต้องวิ่งหาก่อน แป๊บนึง แต่ด้านบนนั่นมารู้สึกว่าจะใช่ฮะ อิมมาจินไม่เอาแล้วเยอะไอ้พวกนี้ก็ขวางยังเลยขวางยังเลยขวางยังเลย โอ้โหอยู่สูงขนาดนู้น เดี๋ยว อะไรคือ ไซโตะการเลียนขี่ไก่ ภาพหาดูยากนะเนี่ยอุ้ย ยิงไม่ได้ด้วย โอ้โหโหดเหลือเกิน คือขี่ไก่ แล้วลงค่อยๆลงด้วย โอ้ยไอ้ค่อยๆลงอะไม่ว่าหรอก ไอ้ผักเราตกลาวาอีกแล้วเนี่ย ปึ๊บโอ้ย ขึ้นกันยาก ขึ้นกันยากเย็นยากเย็น ตายซะ ลงไปเลยไป ของบิวนะตัวเมื่อกี้ แต่ตัวที่ผลักเราตกลาวาอันนั้นคือตัวร้ายของบิวนะครับ มีปะ โกส ไม่มีโกสไอคอนไม่อยู่ มีอีกที่หนึ่ง ที่พอจะหาได้อยู่มั้ง บ้านเราเนี่ย บ้านเราจำได้ว่ามันมีแร่ไรเดอร์เยอะ แล้วก็มีโกสด้วยแต่ว่าเราชอบเดินผ่าน เพราะว่าเราบอกว่ายังไม่เอาใช่ปะล่ะ ได้แล้ว Go home เย้ของเต็มแล้ว ดีใจเพื่ออะไรเนี่ยของเต็มแล้วเก็บอะไรไม่ได้แล้ว ที่แน่ๆทำชุดโกสก่อน ปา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 รา ปาปาปาราปาปารา ปาปาราปัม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 ปา ปารา มาสไลเดอร์โกส ปรับ ได้แล้ว ทีนี้ได้โกสแล้วจะว่าไปโกสมันมีร่างสุดยอดปะ จำได้ว่ามี อันนี้ฟูซี่ไม่ใช่ มันจะมีโกสแบบ ร่างแบบขั้นเทพเลยอะจำได้อยู่ โกสร่างสุดยอดมันจะเป็นสีลุง มุเกนดามาชิอ่ะ แต่มุเกนดามาชินี่เอ้ามุเกนนี่ร่างสุดยอดเหรอ จริงจังไหมเนี่ย ถ้าบอกว่าได้โกดร่างสุดยอดนี่คือจบแล้วนะ เดี๋ยวผมขอเทสก่อนแป๊บนึง เอาหัวมาสิ มุเกน โอ้โห ดวงอะไรจะดีขนาดนี้ ชอบเป็นใช่ไหม ใส่ของ คาบุโตะเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ part นี้ ได้ Ghost ร่างสุดยอดแล้วครับผม Ghost ร่าง final เยี่ยม ก็เอาเป็นว่าสำหรับMinecraft Last Hope Rider นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูกันด้วยล่ะ ก็ part หน้าจะมาทำดีเคทนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ